ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำมือถือเล่นเกมในงบไม่เกิน 4,000 กันครับ ไปชมกันเลย Realme C11 ครับผมคู่แข่งอย่างเป็นทางการของ Redmi 9C ครับผมออกแบบมาเรียกว่าสเปคนี่ใกล้เคียงกันมากครับผมจะเป็นยังไงลองไปชมกันนะครับ Realme C11 มาพร้อมหน้าจอใหญ่ขนาด 6.5 นิ้วนะครับผมเป็น Mini Drop Full Screen ครับผมความละเอียดอยู่ที่ 720p นะครับหรือ HD Plus นะฮะ CPU เป็น CPU 64 บิตตัวใหม่ล่าสุดนะครับผม Helio G35 เทคโนโลยีการผลิต 12 นาโนเมตร ความเร็วอยู่ที่ 2.3 GHz ครับผม ซึ่งตอนนี้มี 2 เครื่องในโลกนะครับผมที่ใช้ CPU นี้นะฮะ ระบบกล้องที่ให้มาเป็นระบบ AI Dual Camera ครับผมขนาด 13 เมกะพิกเซล แล้วก็บวก 2 ล้านเมกะพิกเซลครับผม มีโหมด Portrait ครับผม และก็มีระบบ Chroma Boost เพิ่มสีสันของภาพให้ดูดียิ่งขึ้นนะครับ เป็นธรรมชาติ ถ่ายวิดีโอ Slow Motion ครับผม ความละเอียดสูงสุดของการบันทึกวิดีโอจะอยู่ที่ 1080p 30 frame rate per second ครับผม และก็ยังมีเสริมฟังก์ชันโหมดในการถ่ายภาพกลางคืนครับผมเป็น Super Nightscape Mode ครับผมเพิ่มสีสันให้สวยงามมากขึ้นในยามกลางคืนครับ มาพร้อมขนาดความจุแบตเตอรี่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับผมจุใจในการเล่นเกม 12 ชั่วโมงครับ ชมภาพยนตร์ชมซีรีส์ 21 ชั่วโมงต่อเนื่องกันเลยครับ และสามารถสนทนาได้ยาวนานถึง 31 ชั่วโมงเลยครับผม ถาดซิมให้มา 3 สล็อตครับผมเป็น 2 ซิมกับ 1 Micro SD card นะครับผม อัพสูงสุดได้ที่ 256 GB ครับผม และได้มีการทดสอบคุณภาพของเครื่องครับผมสามารถกดปุ่ม power ได้ถึง 200,000 ครั้งครับ กดปุ่ม volume ได้ 100,000 ครั้งครับ ทดสอบ Micro Drop Test 56,000 ครั้งครับ การถอดเสียบสายชาร์จครับผมทำได้ 10,000 ครั้งครับ คุณภาพรูเสียบหูฟังครับผมถอดเข้าถอดออกได้ 10,000 ครั้งครับ ทดสอบความเสถียรการทำงานของพอร์ตชาร์จ 10,000 ครั้งครับ สีมีให้เลือก 2 สีนะครับ เป็นสี mint green และก็สีเทาดำครับ และราคาเปิดตัวอยู่ที่ 3,499 บาทนะครับ รุ่นต่อมาครับรุ่นที่ 2 เป็นมือถือราคาคุ้มค่าจากทางค่าย Xiaomi ครับ Redmi 9A Redmi 9A นั้นมาพร้อมหน้าจอ dot drop ขนาด 6.53 นิ้วนะครับผมเป็น HD Plus นะครับ ความละเอียด 720p ครับผม และในตัวจอของ Redmi 9A ก็ยังมีการปรับจูนแสงสีฟ้าให้น้อยที่สุดนะครับผม เพื่อเป็นการป้องกันสายตาของท่านผู้ชมนั่นเองนะครับ มาพร้อมแบตเตอรี่ความจุสูงสุดถึง 5,000 มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งสามารถฟังเพลงได้ 168 ชั่วโมงนะฮะ หรือว่าโทรได้ 38 ชั่วโมงครับ ชมวิดีโอได้ต่อเนื่อง 19 ชั่วโมงนะครับผม และการเล่นเกมนั้นเล่นได้ถึง 14 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวครับ พูดถึงการเล่นเกมนะครับผม Redmi 9A นั้นมาพร้อม CPU รุ่นใหม่ล่าสุดครับผมเป็นตัวแรกของโลกนะครับผมที่เลือกใช้ MediaTek Helio G25 นะฮะซึ่งมีความสามารถในการเล่นเกมนะครับผมเหมาะสมกับราคาที่สุดแล้วนะครับ CPU นั้นมีความลื่นไหลมากกว่า Redmi 8A นะครับผมซึ่งเป็น Snapdragon นะครับผมอันนี้เปอร์เซ็นต์จะดีกว่านะฮะ ในส่วนของกล้องครับผมน่าเสียดายมากครับผมที่ให้มาแค่1ตัวครับผมแต่ก็ด้วยราคาแล้วผมว่าเพียงพอนะครับผมซึ่งเป็นกล้อง1ตัวพร้อมแฟลชนะครับ ที่เพิ่มความสามารถ AI มาช่วยในการประมวลผลในการถ่ายภาพให้ดีเยี่ยมยิ่งขึ้นด้วยนะครับ และก็ยังมีฟังก์ชันเสริมนะครับผมการถ่ายภาพอย่างง่ายดายด้วยการยกฝ่ามือขึ้นนะฮะ แล้วก็ยังมี AI Beautify ในขณะที่เราถ่ายรูปเซลฟี่ด้วยนะครับผมซึ่งภาพจะงดงามขึ้นมากฮะ และมีอีกหนึ่งข้อพิจารณานะครับผมรุ่นนี้ถูกถอดความสามารถในการสแกนลายนิ้วมือออกไปครับผมแต่ก็เลือกใช้การสแกนใบหน้าในการปลดล็อกมือถือนะครับผมเข้ามาแทนที่นะครับ และก็ยังสามารถตั้งรหัสผ่านเข้าใช้งานได้เหมือนเดิมครับผม และสีมีให้เลือกด้วยกัน3สีนะครับผมคือสี Granite Gray สี Peacock Green และสี Sky Blue นะครับผม ราคาของ Redmi 9A นั้นคุณจับจองได้แค่เพียง 2,799 บาทเท่านั้นนะครับผมและรุ่นที่ 3 ครับผมเพิ่มความคุ้มค่าขึ้นมาอีกครับผมยังอยู่กับทางค่าย Xiaomi นะครับ Redmi 9 ครับ Redmi 9 มาด้วยขนาดหน้าจอ 6.53 นิ้วครับผมความละเอียดเพิ่มเป็น Full HD Plus 1080p ครับผม มีโหมดเพิ่มเติมป้องกันสายตาครับผมที่ดียิ่งขึ้นนะฮะ แบตอึด 5,020 มิลลิแอมป์ครับผม ไม่ว่าจะสายหนังซีรีส์เล่นเกมฟังเพลงสบายๆครับผมแบตอยู่ได้ทั้งวันครับ และไม่ต้องห่วงว่าจะชาร์จช้าครับผมเพราะว่ารองรับการชาร์จไวที่ 18 วัตต์ด้วยนะครับ เล่นเกมแรงลื่นด้วยขุมพลัง Helio G80 ที่เน้นคุณภาพ frame rate และควบคุมความร้อนแบบสบายๆ มีกล้องรวมกันทั้งหมดถึง 5 ตัวมาให้ใช้งานกันนะครับ กล้องหลังนั้นจะมีมาให้ 4 เลนส์นะครับ เลนส์มุมกว้างพิเศษ 8 เมกะพิกเซล เลนส์มุมกว้าง 13 เมกะพิกเซล เซ็นเซอร์วัดความลึก 2 เมกะพิกเซล และเลนส์มาโครอยู่ที่ 5 เมกะพิกเซลครับ ไม่ว่าคุณจะถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอ ภาพก็ดูเป็นธรรมชาติครับผม หรือจะเป็นเลนส์ ultra wide ครับผม ภาพก็ออกมามุมมองกว้างเลยทีเดียว และก็ยังมีฟังก์ชันยกฝ่ามือเพื่อเป็นการสั่งงานชัตเตอร์ด้วยนะครับ สีสันมีให้เลือก 3 สีนะครับผมมีสีม่วงน้ำเงิน สีฟ้านะครับผม แล้วก็สีดำเทาครับ และราคาค่าตัวของ Redmi 9 อยู่ที่ 3,899 บาทเท่านั้นนะครับผมในรุ่น RAM 3 ROM 32 ครับ และมือถือรุ่นที่ 4 ครับผม Oppo A12 Bionic ไม่ใช่ครับผม Oppo A12 มีหน้าจอที่ปกป้องดวงตาแบบหยดน้ำขนาด 6.2 นิ้ว ให้คุณดื่มด่ำไปกับประสบการณ์ความบันเทิง ไม่ว่าจะรับชมวิดีโอหรือเล่นเกม ตัวกรองแสงสีฟ้าจะช่วยถนอมดวงตาของคุณและปกป้องสายตาของคุณตลอดเวลา มีระบบสแกนลายนิ้วมือที่ยอดเยี่ยมถึง 128 จุด น้ำหนักเบาพกพาแสนง่ายดาย น้ำหนักอยู่ที่ 165 กรัม ความบางอยู่ที่ 8.3 มิลลิเมตรเท่านั้นครับผม จุดประกายให้กับชีวิตคุณการออกแบบฝาหลังราวประดุจเพชรที่เจียระไนมาอย่างสมบูรณ์แบบ Oppo A12 มาพร้อมกับดีไซน์ฝาหลังแบบ Diamond Brass 3D ซึ่งให้ลวดลายและเฉดสีที่แตกต่างกันเมื่อมองในมุมมองที่ต่างกันนั่นเอง เลนส์คู่เพื่อภาพถ่ายแบบมืออาชีพ AI กล้องหลังคู่ของ Oppo A12 ประกอบด้วยกล้องหลัก 13 เมกะพิกเซล และเลนส์ Deep Camera 2 เมกะพิกเซลด้วยกัน ซึ่งจะมา support ในการถ่ายภาพ bokeh ในโหมดถ่ายภาพบุคคลนั่นเอง ให้คุณดูดีที่สุดในทุกช็อตด้วย AI Beautification และถ่ายภาพ Portrait ได้ในระดับมืออาชีพ ถ่ายภาพมีสีสันและเป็นธรรมชาติด้วยโหมด Desert Color ที่มาช่วยเสริม มาพร้อม CPU Helio P35 Octa Core 12 นาโนเมตร ให้ประสบการณ์การเล่นเกมที่ราบรื่น และแบตเตอรี่ Oppo A12 ให้มาถึง 4,230 มิลลิแอมป์เติมเต็มอรรถรสด้วยระบบเสียง Direct Oppo A12 ซึ่งเป็นเอฟเฟกต์อัจฉริยะเพิ่มประสิทธิภาพของเสียงการเล่นเกมและชมภาพยนตร์ และราคาของ Oppo A12 เปิดตัวมาที่ 4,000 ปลายๆ แต่ตอนนี้คุณหาซื้อได้ในราคาไม่เกิน 4,000 ซึ่งผมจะแตะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ครับผมและนี่ก็คือมือถือเล่นเกมปี 2020 ครับผมงบไม่เกิน 4,000 นะครับผมที่ได้คัดสรรมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผม ถ้าท่านชอบคลิปกดไลค์ถ้าใช่ช่วยกดแชร์ครับ ไม่พลาดข่าวสารกดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ